เครื่องแยกของกันค่ะทุกคน ส่วนตัวพี่จะใช้แยกของในฟาร์ม อุปกรณ์เท่านี้ขั้นตอนแรกวางกล่องเรียงกันแบบนี้ 6 กล่อง วางตามจำนวนของที่เราจะแยกนะ วันนี้พี่แยกเป็น 3 อย่าง วาง hopper จิ้มไปที่กล่องแบบนี้ ขุดรู 3 รู วาง stone torch 3 อัน เว้น ขุดรู 3 รู วาง redstone repeater วางบล็อกปิดให้หมดบล็อกอะไรก็ได้ วาง redstone comparator และวาง redstone ต่อไปแบบนี้ วาง hopper ชี้ไปที่ comparator นะ ขั้นตอนต่อมา เราจะเอาดินมาเปลี่ยนชื่อในทั่งก่อน เพื่อไม่ให้ชื่อไอเทมไปซ้ำกันนำมาใส่ใน hopper ตัวที่ชี้ไปที่ comparator สี่ช่องหลัง ช่องละ 10 10 10 และ 8 ทุกๆ hopper นะ ส่วนของที่แยกวันนี้จะมาจากฟาร์มเหล็ก แยกได้เฉพาะของที่ stack 64 และ 16 นะ ถ้าอย่างเช่น ดาบหรือโทเทมที่รวมไม่ได้ จะไม่สามารถแยกได้ เอาของที่เราจะแยกใส่ใน hopper เมื่อกี้ 1 ชิ้นทุกอัน ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว วางกล่อง วาง hopper ยาวๆ ชี้ไปที่กล่อง มาถึงตรงนี้ วางกล่องให้เรียบร้อย กล่องตรงนี้จะมาจากฟาร์มเรา หรือเอาไว้แยกของนี่แหละ ส่วนกล่องสุดท้ายจะเป็นในส่วนที่เราไม่ได้แยกไว้ เช่น เราเผลอใส่เพชรลงไป ไม่ได้ทำแยกไว้ ของก็จะมาอยู่ตรงกล่องนี้ เอาของจากฟาร์มใส่เข้าไป นี่ ได้แล้ว ประมาณนี้นะทุกคน ไปลองทำกันได้ อิอิ